โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์แขนกลคนแปรธาตุกันต่อ ถ้าหากว่าผมถามทุกคนว่า ตัวละครใดในซีรีส์นี้เนี่ย เมื่อปรากฏตัวออกมาแล้วจะทำให้บรรยากาศตึงเครียดเนี่ยหายไปกว่า 99.99% ผมว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะยกให้โชทักเกอร์นะฮะ เป็นตัวละครที่โผล่มาแล้วเรารู้สึกดี ทุยไม่ใช่ฮะ ผมรู้สึกว่าหลายๆคนคงจะยกตำแหน่งนี้ให้กับพันตรีอเล็กซ์ หลุยส์ อาร์มสตรอง นักเล่นแร่แปรธาตุแขนทรงพลังท่านนี้เป็นแน่แท้โผล่มาตอนไหนไม่รู้แหละ แต่โผล่มาก็คือฮาแน่นอน แต่ถึงหน้าแกจะแก่แบบนี้นะฮะ จริงๆแล้วอายุพี่แกเนี่ยน่าจะแค่ราวๆ30 ต้นๆ ไม่เกิน 37 ปี นั่นก็เพราะว่าพี่สาวคนโตอย่างโอลิเวียเนี่ยเจ๊แกอายุ 37 แล้วนะฮะ แต่ว่าก็สวยอยู่นะ เรียกได้ว่าหน้าตาของอเล็กซ์เนี่ยไปก่อนอายุมากโขพอสมควรเลยทีเดียว อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจจะบูลลี่บูบี้อะไรนะ ตระกูลอาร์มสตรองเนี่ยเป็นถึงตระกูลที่มีเชื้อสายผู้ดีหรือว่าขุนนาง นั่นก็เลยทำให้ตระกูลนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยแล้วก็ทรงอำนาจมากในอาเมทิส แถมยังคอยรับใช้ทางการมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งพ่อของพวกเขาอย่างฟิลิปกากันทอสอาร์มสตรองเนี่ยก็เคยเป็นถึงอดีตพลเอกของกองทัพเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคนในตระกูลนี้เนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยต้องยศพันตรี แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ในตระกูลนี้เลยก็คือคนในตระกูลนี้มันไม่ค่อยจะเต็มสักเท่าไหร่ ไม่สายฮาก็อินดี้ที่พอจะเป็นผู้เป็นคนได้บ้าง ก็เห็นแต่จะมีโอลิเวียคนเดียวด้วยแหละ ผมว่าเจ้าหล่อนเนี่ยก็สวยมากนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่านิสัยเถื่อนเกิน นั่นก็เลยทำให้หาสามีไม่ได้จนอายุจะ 40 อยู่แล้วทำให้แม้แต่อเล็กซ์เนี่ยยังมีเหน็บแนบพี่สาวตัวเองบ้างเลยว่าโอ้โห แกจะขนาดนี้ยังไม่มีผัวเลย ตระกูลนี้นะฮะแต่ละคนเนี่ยจะมีพละกำลังมหาศาลมากๆ แล้วก็จะมีประกายวิบวับวิบวับเป็นเอฟเฟกต์เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ผมสีทองแล้วก็จะมีหงอนม้วนๆยื่นออกมา เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต่อให้ไม่เคยเจอคนในตระกูลนี้มาก่อน แต่ถ้าหากว่าเรารู้ลักษณะเฉพาะแล้วเนี่ยเราก็จะแยกออกทันทีเลยว่านี่แหละไอคนนี้ตระกูลอาร์มสตรองแน่นอน ในอดีตนะฮะอเล็กซ์เคยถูกส่งไปยังสงครามอิชวาลในฐานะของนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการ แต่เพราะว่าเขาทนเห็นความโหดร้ายของสงครามไม่ได้ แถมยังช่วยชาวอิชวาลหนีไปอีกนะฮะทำให้เขาเนี่ยโดนนำออกมาจากสงครามในทันที ในปัจจุบันอเล็กซ์คอยช่วยเหลือทุกคนไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เราจะเห็นเขานะฮะคอยสนับสนุนทุกคนตลอดเวลา เช่น คุ้มกันเอ็ดกลับไปที่รีเซมโบ เพราะว่าโดนสกาเล่นงานจน automail พัง คอยแอบเนียนช่วยเหลือแม้แต่เบื้องบนจะสั่งห้ามช่วยมาสแตงก็ตาม แถมยังไปช่วยเอ็ดแล้วก็เอานะฮะต่อสู้กับพวกกรีดอีกด้วย แม้ว่าพอผ่านช่วงต้นเข้าสู่ช่วงกลางเรื่องนะฮะบทของอเล็กซ์เนี่ยจะจางไปมาก ไม่ค่อยมีบทต่อสู้ให้เห็นเลย จนกระทั่งช่วงท้ายที่ได้สู้กับสล็อตเท่านั้นแหละฮะ นั่นคือช่วงที่อเล็กซ์นั้นได้แสดงศักยภาพอย่างสูงสุด ขนาดเป็นแค่มนุษย์นะฮะแต่กลับรับการโจมตีอันรวดเร็วได้ โดยที่ร่างไม่แหลกไปซะก่อน คือเอาจริงๆเนี่ยเฮียแกเนี่ยเกือบจะล้ำเส้นคำว่ามนุษย์ไปแล้วนะ โดนสล็อตที่ไวขนาดชนคนล่างเละได้เนี่ย แต่เฮียแกแค่ไหลหลุด แถมยังเอาแรงกระแทกเนี่ยมาต่อไหลคืนได้แบบเนียนๆด้วย เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าโฮมุนครูสก็โฮมุนครูสเหอะพลังกล้ามเนื้อเนี่ยมันยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับในด้านนิสัยนะฮะอเล็กซ์เนี่ยจัดได้ว่าเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ขนาดตอนไปยังสงครามอิชวาวนะเขายังไม่อยากจะฆ่าใครแล้วก็ช่วยชาวอิชวาวด้วยซ้ำทั้งๆที่แบบว่าคนอื่นๆเนี่ยคือฆ่าแล้วฆ่าอีก เขาเนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่รับไม่ได้จนต้องโดนนำตัวออกไปจากสนามรบ ถ้าหากว่ามองในแง่ของจิตใจเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าอเล็กซ์เป็นคนที่มีจิตใจไม่เด็ดขาดเหมือนกับมัสแตงแล้วก็ฮอกอายนะฮะคือไอ้พวกสองหน่อเนี่ยฆ่าก็คือฆ่าเลยเพราะว่ามันเป็นสงคราม แต่ในครั้งนี้ผมขอชอบความอ่อนโยนของอเล็กซ์มากกว่าก็แล้วกัน ความอ่อนโยนของเขานะฮะเรียกได้ว่าสร้างความอบอุ่นให้กับคนรอบข้างไม่น้อย เพราะว่าเฮียแกเนี่ยเป็นคนชอบกอด เจอใครแล้วซาบซึ้งเนี่ยจะไล่กอดอีท่าเดียว ขนาดมาเรียรอสเนี่ยยังต้องหนีตายจากอ้อมกอดแห่งชายชาตรี แต่เอ็ดนี่ไม่รอดฮะ ตอนแรกนี่คือบาดเจ็บแค่ปานกลางนะ แต่โดนกอดเข้าไปนี่คือเจ็บหนักเลย นอกจากความอ่อนโยนของเขาแล้วนะเขายังเป็นคนที่ร้อนแรงแบบสุดๆ ร้อนแรงจนไม่มีใครที่จะปิดบังความลับจากเขาได้ เพราะว่าเขาร้อนแรงจนเกินไป ต้องคายความลับออกมาเองก็คือ ขอแค่มีเฮียแกอยู่ด้วยเนี่ยไม่มีใครปิดความลับได้ นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่เชื่อมั่นในมิตรภาพแห่งกล้ามเนื้อนะฮะ หากมีซิกนะฮะสหายกล้ามเนื้ออยู่ใกล้ๆเนี่ยพลังกายพลังใจเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมหาศาลจนกลายเป็นคู่หูขวางนรกในที่สุดเลยทีเดียวสำหรับในด้านพลังนะฮะเนื่องจากพี่แกมีเชื้อสายอาร์มสตรองไหลเวียนอยู่ในกาย พละกำลังเนี่ยจึงผิดมนุษย์มนาแบบสุดๆ ลองคิดภาพนะฮะว่าขนาดน้องสาวคนเล็กสุดอย่างแคทเธอรีนเนี้ยที่ดูเหมือนว่าจะเป็นมนุษย์มนาธรรมดาเนี่ยยังสามารถที่จะ ยกเปียโนได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวนะ ลองคิดภาพว่านี่ขนาดน้องคนเล็กที่น่าจะกำลังน้อยที่สุดในตระกูลยังยกเปียโนได้ด้วยมือข้างเดียว และไอ้คนที่เป็นพี่ชายล่ำๆอย่างเงี้ยมันจะขนาดไหน ซึ่งก็ไม่แปลกใจที่อเล็กซ์นะฮะจะสามารถหยุดการพุ่งตัวของสล็อตที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าเขาได้ แถมมันไวเกินกว่าที่ตามนุษย์จะมองทันด้วยซ้ำจริงๆต่อให้ไม่ใช้การเล่นแร่แปรธาตุเฮียแกเนี่ยมันก็น่ากลัวเกินพอแล้ว แต่นี่เฮียแกดันเล่นแร่แปรธาตุเป็นซะด้วย ซึ่งก็มาในแนวเดียวกันกับมัสแตงฮะคือต้องใช้อุปกรณ์เสริมในการสลักวงแหวนเวทลงไปในอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยของมัสแตงเนี่ยจะเป็นการแปลงออกซิเจนให้ปั่นป่วน แล้วก็จุดไฟด้วยถุงมือไวไฟให้เกิดประกายไฟแล้วมันก็จะติดเป็นไฟหรือว่าแรงระเบิดอะไรใช่ไหมฮะแต่ของอเล็กซ์เนี่ยจะเป็นการใช้สนับมือเหล็กที่สลักวงแหวนเวทไว้ที่ต้องใช้ประสานกับแรงกายอันมหาศาลเท่านั้นนะฮะพูดง่ายๆก็คือสนับมือเหล็กนี้จะเปลี่ยนพลังงานจนที่เขาฟาดออกไปเนี่ยให้กลายเป็นค่าคอสในการเล่นแร่แปรธาตุนั่นเอง ยิ่งซัดหนักเท่าไหร่นะฮะการแปรธาตุมันก็จะดียิ่งขึ้นเท่านั้น ซึ่งหลักๆแล้วเราจะได้เห็นอเล็กซ์ใช้พลังหมัดซัดวัตถุให้แปรรูปแล้วก็พุ่งด้วยความไวสูงเป็นอาวุธต่างๆ หรือว่าใช้ซัดพื้นดินเพื่อสร้างหนามแหลมจำนวนมากขึ้นมาทิ่มแทงศัตรูดังนั้นคนอื่นที่แรงน้อยมากๆนะเอาถุงมือเหล็กนี่ไปใช้ก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพอย่างแน่นอน นอกจากนี้แม้ว่าตัวเขาจะใหญ่นะแต่การเคลื่อนไหวของอเล็กซ์เนี่ยจะคล่องแคล่วว่องไวมาก จนแม้แต่สกาเองที่รวดเร็วไม่น้อยเนี่ยก็ยังตกใจเลย จนผมคิดว่าหากอเล็กซ์มีบทมากกว่านี้นะอะไรๆเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลย ผมบอกเลยว่าในชีวิตจริงเนี่ยหากเราเนี่ยอยากจะมีเพื่อนแท้สักคนนะฮะอเล็กซ์เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมาก แถมยังอุตส่าห์แบบอาสาตัวเองเข้าช่วย โดยไม่จำเป็นต้องถามความเห็นหรือว่าบังคับเลย และไม่ต้องห่วงว่าคุณจะขาดไออุ่นนะฮะเพราะว่าหากคุณกำลังเศร้าหรือว่าท้อแท้เนี่ยอ้อมกอดลูกผู้ชายพร้อมที่จะมีให้เสมอ แต่ก็ไม่รับประกันนะว่าหลังกอดไปแล้วคุณจะอยู่ครบ 32 หรือเปล่า นั่นก็เลยทำให้อเล็กซ์นะฮะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากในซีรีส์แขนกล เพราะว่าโลกเราเนี่ยต้องการคนอย่างอเล็กซ์เยอะๆ มันถึงจะน่าอยู่ แต่ก็นั่นแหละฮะ อย่าให้เฮียแกเข้ามากระโดดกอดน่าจะดีกว่า ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับพันตรีอเล็กซ์ หลุยส์อาร์มสตรองของเราในวันนี้ และสิ่งที่เราได้เป็นข้อคิดจากเขาในวันนี้นี่มันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน นั่นก็คือก่อนจะทำอะไรนะฮะอย่าลืมถอดเสื้อผ้าก่อน นั่นก็เพราะว่ามันจะไม่ทำให้เสื้อเปื้อนเห็นไหมฮะ มันช่างเป็นบทเรียนที่หาได้ยากยิ่งมาก เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนไปถอดเสื้อซะ